สบายดีตอนสวยเด้อพี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคน เปิดภาพมากะมื้อนี้แดดจ้าเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งล้างขี้ไก่ก่อน
แสงแดดเลยมื้อนี้
ขึ้นใช่ปะ
บ่ครึ้มบ่หยังเลยมื้อนี้
ยิบเข่าเด้พี่อาจะคน
ทุบๆลูกทุบๆ
ถ้าบ่ล้างขี้ไก่สิได้ขี้ไก่
ทุบๆทุบๆอันยกมือสบายดีป่ะลุง นี่ผัวที่เขามา
ปั้นเข่าเด้อบ่ทุกคนเด้อจ้างเลย กินข้าว
แซ่บแซ่บ
มาเพ่นเลย
แซ่บแซ่บ
ไปกิน
มาผูกไข่ว่า
ปิดไว้ในนมนั่น นมน้อง
อยู่
บ่แม่นนมเจ้า
ใช้นมเจ้ามี่
<laughs> นม
ไข่
เราสิไก่โปเล่
เจ้ามีบ่
ไข่ไว้ให้มันคนละหน่วยมันหลายหน่วยไข่เป็ด
เอาหยอกนะคะ
สามหมากสามคน
ปันกันกิน
พูดใส่ตู้แช่ไว้ มันหลายหมากเด้เป็นไข่เข่า
หลายหน่วย หลายฟอง บ่เห็นหมากเด้หลายฟองพี่น้อง
ทำไมปอกเองค่ะ
กินข้าวสามัคคี
มันเหลือกินมันสุดกินลิ้น
ยำไข่บ่
ไข่ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งไปดีพี่น้อง
อืม ยำ
ยำจำ พูดมา
กินกิน
สวัสดีป่าลุง
หาหล่อถูกหายบ่โดน
จ้
มากินข้าว
นี่โอ้
า
โอ้ยฮานอย
ทุบให้เอื้อยบ่อ้าวไปทุบโลด
สบายดีนะพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
ทุบทุบทุบ
ไข่เป็ดกับบ่มีอันเป็ดผูมันลดได้แต่ไข่ขาว
เราจะไข่เขาแล้วบ่เป็นไข่อันนั้นแล้วบ่
มันพบเลย ปั้นกันยังพอลัง สิเบ็ดละหันเนาะ คือหลอดหยุดยามัน
บ่มีน้ำกินบ่
พูดน้ำกินอยู่ไหน
น้ำกินกันนะ
น้ำกินมันขึ้นหน้าหายเทิงพูด
คือเข้าไปเอาโลดแล้วปู
กระเป๋ารถ
ให้ตู้เย็น
ระวังรถกระเป๋ารถนะเพื่อนพูด
อยู่ในกระติกไก่คือว่าหยัง
ตู้แช่พูด ตู้เย็นน่ะ น้ำเย็นน่ะ เอาไปขายรถอยู่ไหนพูด มันบ่ เต็มตู้อยู่หาบ่ได้ออกไปซับ
ผู้ ไปเอาน้ำให้แล้ว
สิไปเอาน้ำนะบ่ไปกินกินน้ำกินเย็นๆจังหน่อย บ่ได้ออกหายมาแต่บน
ไปเอาถุงประจอมก็มาจับเถิดไม่เป็น
เอารถมาเพื่อนพูด
จ้อหม้อจ้อหม้อ
ใส่น้ำห่อนหน่อยหนึ่งบ่
เขาใส่น้ำหอมอยู่บ่ จักเลยเด้อ
ไป
ใหญ่ใหญ่เจ็บบ่ให้ใส่น้ำห่อน
มันได้น้ำอุ่นบ่ครับ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ภาพไปอย่างห่วยมันช่วยอย่าง
เป็นอะไรลูกพี่
แล้ว อะไร
เปิดเพลงแล้ว
เราแจมนะ
ประกาศไปหวานหรือกินพี่น้อง
ไม่กินเฉยสิ
เรื่องมัน
คือแก่ไว้แท้มะเขือค่ะนะ คือเอามากินอยู่เรื่อยอยู่
โอ้หมดเลย
ถึกแล้วถึกทางแล้วบัดนะ
ว้าวว้าว
เดี๋ยวล้างเลย
มันคือ เปิดเพลงให้ฟัง
ต้องไปได้อะ ต้องไปโรงเรียนกัน ต้องไปโรงเรียนกัน
กระเบื้อท่านมาเด้อ เป็นไง
เอาหูตัว
พักนี่ ไม่ไหวคิดกระเพาะไอ้
ได้ควันของหูเห็นบ่ ของแท้
อืม
จักว่าสิเป็นได้บอกแล้ว สมปลาตอง สมปลาแตะ ยายลงหลีดเอาให้ อันนี้ลงหลีดเทศให้กิน
ถึงมือเดียวน่ะเนาะปลากันเลยคิว
นอกนั้นก็บ่ได้เลย
อะไรนะ
มือเขาพยายามบ่มันนี่
บ่มีเนาะ
จำมาบนเรื่องนี้
เมื่อกี้มีกลางตัวเนาะ
มาชิมไข่เนาะ เป็นอะไร
ไปดิ
เอามาขยายพวกเขาแล้ว เงาะ เขาอยากกินเหรอ
กินหมดแล้ว กดน้ำหอมใส่ปะเนี่ย
อืม
ขยายก้นหน่อย
ข้าวมันลงอยู่แล้ว
มันจะลงเห็นไหม
โอ้ย
ไหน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 กินข้าวบ่
ผมไม่ได้กินหรอก
กินข้าวบ่ ป้าขนมให้กินไม่ไปเลยในไหนเด้อไปหิวมาเด้อ เอามาให้แม่เด้อ
จุ๋ม
เออให้มันเรื่องเด้อสมแล้วเนย
ไม่กิน
น่ะแล้วมันสิหามือพอดีประเดี๋ยว
กินเบิดเนาะ
เน่า
มันโอ้บ่
ไปลูกไปเอาขนมเด้อ ที่ดาวไฟกันแล้วกินเนี่ยมันเบิดเด้อแม่นแจงเด้อบ๊ายบาย
กินหมดแล้ว
จะบอกข้างนอกนะหาถับไข่ให้คน หาถับแล้วก็ปลาข้างนอกก็ปลาไว้
น้ำนมโอ้พอจะกินนมนอนแล้วโอ้ย ไปตีก้นนะจักบาท เอามาแพ้นะ เอามาแพ้นะลูก ตีนไงนะพ่อแม่
หากิน จะ
มามาโอ้กีฬาแม่บ่นี่สองหน่วยสามหน่วยผูของไผ่นี่กีฬาหน่วยแท้ นี่ของแม่บ่นี่โอ้กินเบิดบ่เนาะ มามานอนกิน
กินผักเนี่ยหูเลยบ่ ควรเอาคนรุ่นบ่
อย่ามีชื่อนะสักที
ไปแต่แม่ปลาขนมน่ะพูดพวกขนมไม่ได้เหรอ บ่ฮู้ บ่สนจำ
และ คนนะ
มั่ว ไม่ใหญ่นี่กินต่างหมูเท่มันก็เปื้อนหมูเลย อันคุยขึ้นลูกกินไข่กับไข่จำไข่กับไข่ มันจะเอาไข่มาจำป่น
มันก็แปลกไปเลย
เดี๋ยวเจ้าสิกินไข่เจ้าก็กินไข่ลูกเดี๋ยวเจ้าสิกินป่นเจ้าก็กินป่น
มันก็ไปร่วมกันอยู่ท้องตัวคือกันคือเก่ามั้งฮะ
ไปจำใส่กันแล้ว เออไปจำใส่กันแล้วมันนั่นปนปนหมู
หนัง
เนยกับนักจำบ่เนยกัน
จับยัง นะจับกินให้มันเสาหนวดไง
บ่ต้องกินสุปปะแตะ
หมักกิน <laughs> แต่ว่าสมพอดีเด้อ
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อแม่นอนกินนมเด้อแม่สิกินข้าวได้ปะเนี่ย
นอนนอน
นอนกินนมเด้อจ้ะ
ตัวจะกินเนี่ยก้อนเนี่ยละเขา กับไข่ตอนค่ำ
ไอ้เจ้าว่าปลาดุ้งดูค่ะ เลขสิออกยัง เลขสิออกยัง โอ้ยเลขสิออกยัง
เอาเรื่องคนลาวเอาถือไว้ฮะ
ใช่ไหม
ตื้อบ่เป็นตื้อ
16,000 ล้าน
ป้า
ตีเป็นเงินอันบาท24 ล้านบาท
อืม
อืม
แม่ตายไปเศร้ากว่าวันนั่นแหละแม่มาเขาพันมาให้ชื่อเบอร์โทร
เจ้าไหม
เบอร์โทรของลูกนะ
เออ เออมึงน่าหัวปุ่มเลย
เออ
นำเบิด
ถือเลยบ่
ออกมาปอด16,000 ล้าน
โอ้เป็นเศรษฐีหนาใหม่เนาะ
ตีเป็นเงินบาทอยู่24 ล้านบาท
เขาคือบ่พอนั่นนั่นก็เถื่อเนาะ
อ้าวน่าหัวปุ่มเลย
เออแม่ เดี๋ยวจะว่าให้ฟังพี่น้องได้บ่รู้จักเดี๋ยวร
ก็ได้คนนี้คือ
รวยอีหลีเนาะ
อพัง
ไปเลยอะไรแม่นอยู่เขาว่าให้เชียร์แปดแปด แปด
กับ800 ล้านกีบ
เชียร์น่ะ
เสียค่าภาษี
เสียก็เสียจีมันสึกลาปะนะ
เสีย5%เด้
อืม
ก็คือได้ มือได้10,000 ล้านก็เสียอยู่500 ล้าน
หน่วยนั่นนี่บ้านรถแล้วหวยที่ดินแล้วบัดนี้ นั่นเลยรวยเลย
ทางภาคใต้
ที่ล้างเอ่ยทำ
โอเคพู
เอื้อยที่ลูกแพงเอื้อยนั่นนี่เอื้อยนั่นนี่พาแม่ไปหาเฮ็ดที่นี่เอื้อยนี่ดื้อดุขนาด
อ่าเถอะ
มันเป็นผู้เช้าเหรอ
นั้นนี่
อันถึงเลขนะ
อืม
แม่ตาย
มันพันในเถาเนาะ
อืม
ไปก็อยากเป็นอันผัวว่าซั่น
เอออยากเป็นผัวก็กระตึกเออ
จักเราเป็นมีผัวเราหรือยัง
ว่ามันถึงเลขเขาจะรวย
ถือถูกเลข ถูกสาขา
แม่นหั่นแหละถูก
นับแต่หวยยัง
อินสอกอินซี
ถือเบิด
อืม
ถือเบิด17 18พันเลย
รวยเลย
รวยครับ
ขาดที่รวยเนาะ
สบายที่ไปแล้ว
เป็นเห็ดพี่คำพอง
คือว่าอยู่ในประวัติศาสตร์
คำพองเลย
โอ้ยจะมันคือครับ
เออคนคนคน
สบาย
น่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 
ก็ไปล้างกูเด้อ
ลูกกูคือมึงวะ
มันพูดผิด
อ๋อไปล้างกูเด้อ
เห็ดคำพองให้ยาเบิ่งดู น่าเห็ดคำพองให้ยาเบิ่งแม่
ตาน่ะคือโอ้ย
คำพองให้ยาเบิ่งแล้วเห็ดคำพองให้ยาเบิ่งแล้วคือใครน่าเสียดายได้คำพองมันมีแขวบางแง่บ่
ผักเด้ อืม
เพิ่นน่ะมีแขวบางแง่ได้เพิ่นน่ะ
เอามากิน
ดีพี่น้อง
เอาก็เด้อ เลยกันงามเลยกันงาม
เออค่ะเฮ็ดเด้อข้าวพองเห็นอะไรข้าวพองเห็นอะไร เนี่ย
เขาเด็กน้อยไปไหว้รุ่นจริง
โอ้ยแข็งก็เจอบ่ได้เนาะ
บ่ได้แซ่บจมปานน้อย
กินน้ำกินน้อย น้ำเย็นนะแค่นั้น
เอาไผบ่
ไปกินน้ำไปกินน้ำแล้วเลย
เอาไป
เอ๊ะเอ๊ะเออ จะมาดื้อทำ ดูดู
สั่งนะผมเอาของนี่เนาะ
ไปกินข้าว
กินหนังบ่
ขอบคุณพี่น้องออนไลน์เด้อที่ติดตามรับชมเนาะพอกันใหม่พี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อ
สบายดี